คนในยังงงกับคลิปนี้อยู่ ยกทัพลดราคาต้อนรับสิ้นปี พี่คะรุ่นไหนเข้าร่วมบ้าง พี่คะถ้าหนูอยากได้รุ่นนี้มีหรือเปล่า พี่คะหนูซื้อรุ่นนี้ได้ส่วนลดไหม มาดูคลิปนี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็น iPad Gen สิบ ค่ะทุกคนสต็อกเราเยอะมากๆ แล้วก็อยู่ในรายการสินค้าที่ลดราคาด้วย นอกนั้นก็จะมีแท็บเล็ตต่างๆ มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นไหนก็ตามเราเอามาลดให้หมดค่ะถ้าอยากรู้ว่ามีรุ่นไหนที่เข้าร่วมรายการลดราคาบ้างดูให้จบคลิปนี้นะคะ ย้ำว่าต้องดูให้จบคลิปนี้เพราะว่าพี่ปั้นจะแปะไว้ให้ท้ายคลิป ลดราคาก็คือคืนกำไรให้ลูกค้าจริง ๆ ค่ะทุกคนไม่ได้ได้อะไรเพิ่มเติมเลย อยากจะให้เป็นของขวัญปีใหม่กับลูกค้าที่ติดตามเรามาโดยตลอด ลดให้ทั้งสดเราก็ผ่อนเลยนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้ นี่ทุกคนอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Nothing Phone ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อแต่เราก็ขนมาลดราคาให้ด้วยนะ Samsung เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสอง Oppo รุ่นต่างๆ มีหมดค่ะ ที่ลดราคาก็จะประมาณนี้เลยผ่อนกับ Salmon Phone ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาท ดูจบแล้วฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ